CR6 8028.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินนะครับ วันนี้เราอยู่บนถนนบายพาส R3A นะฮะบ้านศรีเวียงตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะฮะเพื่อ ดูที่ดินติดถนนฮะ ตรง เกือบทางขึ้นสะพานฮะ143 ตารางวาเนี่ยที่ล้อมรั้วปลูกผักอยู่นะฮะติดถนนทร1421นะฮะ เชียงรายเชียงของนะครับ นี่ครับ เลี้ยวซ้ายนี่ก็ไปบ้านศรีเวียงบ้านร่องบัวลอยนะฮะตอนนี้เป็นจุดกลับรถนะฮะใต้สะพานลอยนะฮะกมที่ พญาเมงรายนะครับ32 กิโลเมตรนะฮะเชียงของ90 กิโลเมตรตรงนี้นะฮะที่ดินเราอยู่ตรงนี้นะครับ
ก็เป็นที่ดิน2แปลงติดต่อกันนะครับผมอยู่ตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ ด้านหน้าอีกด้านนี้นะเป็นที่ดินเปล่าถมแล้วนะครับติดถนนบายพาสชร1421แล้วก็แปลงนี้ห่างจากตลาดสดล้านเมืองนะ 9.9 กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าไม่ไกลเลยนะครับหรือในเมืองประมาณสัก 11-12 นาทีเท่านั้นนะฮะ นี่ครับเป็นที่ดินถมแล้วหน้ากว้างประมาณ 15 เมตรนะครับ แปลงนี้ก็จะเนื้อที่143 ตารางวานะครับอยู่ที่ 1,500,000 บาทนะถมแล้วบางส่วนนะครับ มี เอกสารสิทธิ์โฉนด2ใบ2แปลงนะครับแล้วก็แปลงนี้ก็ใกล้ตลาดสดประจำหมู่บ้านศรีเวียงนะตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยเพียง150 เมตรหรือถนนชร1152นะฮะไม่ไกลนะครับ ตรงตัวนี้เป็นที่กลับรถนะฮะลูกค้านะ ไม่ใช่ติดถนนใหญ่เลยทีเดียวนะเป็นที่กลับรถนะฮะ ก็ไปนี่ห่างจากเชียงของ 90 กิโลเมตรฮะแล้วก็พญาเม็งรายก็ 32 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับโฉนดมีทั้งหมด 2 แปลงนะแปลงที่เห็นที่คือ 143 ตารางวานะเป็นที่เปล่านะครับลูกค้านะฮะอันนี้ 1,500,000 บาทนะครับอีกแปลงเป็นบ้านพร้อมดินนะฮะ74 ตารางวาอยู่ด้านหน้านะครับซึ่งด้านหน้าก็ติดถนนลาดยางอีกทีหนึ่งฮะแปลงนี้ก็ขายอยู่ที่ 1,200,000 บาทครับบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ74 ตารางวานะครับ ก็ใครที่กำลังมองหาที่ดินนะสำหรับทำโกดังนะห้องเก็บ อุปกรณ์นะฮะหรือ รถห้องเย็นนะฮะก็มาดูได้นะแปลงนี้นะครับไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายประมาณ10 กิโลเมตรเท่านั้นนะลูกค้านะ แต่ตัวนี้เป็นจุดกลับรถนะฮะมาทางในเมืองนะแล้วก็กลับรถใต้สะพานนะครับ มุ่งหน้าไปอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับย้ำนะครับแปลงนี้ติดถนน2ด้านนะครับรับเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนด2ใบ2แปลงนะครับ ด้านที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้คือ143 ตารางวานะครับแปลงนี้จะขายอยู่ที่ 1,500,000 บาทเป็นที่ดินถมแล้วบางส่วนนะครับ รั้วจะเป็นรั้วลวดหนามนะฮะ สองด้านนะครับด้านหลังนี้จะไม่มีรั้วหน้ากว้างประมาณ15 เมตรนะฮะ ที่ดินถมแล้วตอนนี้มีคนมาทำปลูกผักสวนครัวอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งคนปลูกผักสวนครัวก็เช่าบ้านอยู่ที่74 ตารางเมตรที่อยู่ด้านหน้านะลูกค้านะค่าเช่าเดือนละ 4,000 บาทนะฮะซื้อแล้วยังมีรายได้นะสัญญาปีต่อปีนะสัญญาเช่านะครับสำหรับใครกำลังมองหาที่ดินนะฮะ แปลงนี้ซื้อแล้วยังมีรายได้จากการเช่านะฮะถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะฮะไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายไม่ไกลจาก ตลาดสดนะฮะอยู่บ้านศรีเวียงอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับห่างจากตัวเมืองประมาณไม่เกิน12 กิโลเมตรการเดินทางก็ใช้ถนนชร1421นะไทยจีนลาวหรือบายพาส R3A นะฮะตอนนี้เราอยู่บนพื้นที่ที่เป็นเอกสาร143 ตารางวานะครับ 1,500,000 บาท หมุดจะอยู่ตรงเสานี่ฮะที่เป็นเห็นเสาที่ลูกค้าเห็นตรงนี้ที่เป็น กระเบื้องอยู่
อ๋อ
หัวเนี่ย
ตรงนี้นะฮะ
ห้องนี้กะ
เออหัวนี่เห็นเป็นหัวนี่
อืม
หัวนี่อันนี้เป็นของข้างหน้าหมดเลย
อันนี้ไผ่ปลูกเป็นคนเจ้าปลูกผักอะ
คุณเจ้าปูพัก
คนเจ้ากี่เดือนกี่ปี
สัญญาปีต่อปีอ่ะ
ปีต่อปีไปพอในบ้านนะ
ใช่ ขออนุญาตเข้าในบ้านนะ
ตรงนี้นะครับเรา มาดูในส่วนที่เป็นตัวบ้านกันนะเอกสารสิทธิ์โฉนดเช่นกันฮะ74 ตารางวานะครับเป็นบ้าน1ห้องนอนแล้วก็1ห้องโถงใหญ่นะสามารถปรับตรงนี้เป็นห้อง เป็นร้านขายของได้นะลูกค้า เจ้าของนะออกแบบเป็นร้านขายของเดิมจะกะว่าจะขายของอยู่ตรงนี้แต่ไม่ได้ขายนะฮะก็เลยปล่อยให้คนอื่นเช่านะฮะ ในส่วนด้านหน้าก็จะเป็น ห้องโถงนะลูกค้านะถัดไปก็จะเป็นห้องนอนนะฮะแล้วก็เป็นห้องโถงหน้าห้องนอนอีกชั้นหนึ่งนะครับ รายได้จากการเช่าเดือนละ 4,000 นะฮะสัญญาปีต่อปีนะฮะใครที่กำลังมองหาบ้านพร้อมรายได้ก็ตัวนี้ก็แจ๋วเลยทีเดียวนะฮะเดือนละ 4,000 นะครับ
สัญญาปีต่อปีนะฮะแปลงนี้จะเป็น2ห้องนอน1ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถงนะฮะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับลูกค้าด้านหน้านี้ก็จะมีล้อมรั้วและขอบชิดทั้งด้านข้างด้านหน้าและก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะด้านหลังก็ติดต่อ174ตารางวาที่รังรีวิวดังกล่าวนะครับ
ก็ในส่วนของ
นี่ครับมีประตูเปิดปิดพร้อมเรียบร้อยนะฮะก็ติดถนนคอนกรีตอีกด้านหนึ่งทางนี้นะฮะลูกค้าที่จะไปถนน1152นะฮะใกล้ตลาดศรีเวียงแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็โรงเรียน บ้านศรีเวียงนะครับก็ใกล้ โรงพยาบาลสมเด็จพระญาณสังวรประมาณ3 กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าไม่ไกลลูกค้านะฮะ นี่ครับ ทางสะดวกรถยนต์สวนก็ได้สบายหรือว่าติดถนน2ด้านเลยทีเดียวนะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ อันนี้ด้านหน้าก็เป็น74ตารางวานะครับ นานๆจะปรับเป็นร้านขายของก็ย่อมได้นะครับ มีคนเช่าอยู่แล้วปัจจุบันเดือนละ 4,000 นะฮะ ก็สัญญาปีต่อปีนะครับ นี่ครับนี่คือรั้วด้านล่างนะฮะ ก็จะซื้อแยกเป็นเฉพาะตัวบ้านก็ได้นะครับลูกค้านะหรือว่าจะซื้อแยกเฉพาะส่วนด้านหลังก็ได้นะครับ ด้านหลังนี่143ตารางวา 1,500,000 บาทนะครับติดถนนบายพาสชร1421ไทยจีนลาวนะครับส่วนด้านหน้าที่เป็นบ้านอย่างนี้นะฮะก็74ตารางวาก็ขายอยู่ที่ 1,200,000 บาทนะครับ ก็แยกขายได้นะครับเพราะเอกสารแยกกัน2ใบ2แปลงเลยทีเดียวนะครับ ก็ซื้อแล้วยังคุ้มมีรายได้นะครับไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะครับประมาณ12กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ อันนี้คือส่วนของห้องน้ำนะฮะด้านนอกครับด้านในก็มีอีกห้องหนึ่งนะฮะ ก็ใครกำลังมาหาที่ดินสำหรับทำบ้านพักร้านค้าร้านอาหารทำโกดังทำ ห้องเย็นนะฮะก็ดูแปลงนี้ได้ไม่ไกลจากตลาดร้านเมืองเพียง 9.9 กิโลเมตรนะฮะ ห่างจากเซ็นทรัลเชียงรายก็ประมาณ12 กิโลเมตรนะฮะแล้วก็สนามบินประมาณสัก 17 กิโลเมตรเท่านั้นถึงไม่ไกลนะครับห่างจากเชียงของ 90 กิโลเมตรนะฮะ แล้วก็ห่างจากไปยังราย32 กิโลเมตรเท่านั้นฮะและที่สำคัญใกล้สถาน ท่องเที่ยวนั้นอย่างเช่นนะสนามกอล์ฟสันติบุรีคันทรีนะฮะประมาณ 3 กิโลเมตรเท่านั้นฮะ ก็มาดูได้ครับเอกสารสิทธิ์2ใบ2แผ่นราคานี้พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ทันทีนะครับ ก็ท่านใดได้มีอสังหาริมทรัพย์อยู่ในจังหวัดเชียงรายก็เชิญติดต่อได้ที่เชียงรายขายที่ดินนะฮะที่เบอร์โทรดังกล่าวนะฮะ 0873438755 088-259-0477 หรือทักทายข้อความกันมาได้นะฮะ ทั้ง Facebook เชียงรายขายที่ดินแล้วก็ ID Line นะฮะ FONGHOM ฟองหอมนะฮะ ก็ขอบคุณครับที่รับชมได้ติดตามเดี๋ยวเราไปดูทางออกที่ไปโผล่ถนนชร1152กันนะว่าเป็นยังไงนะฮะ ดังภาพมุมสูงตรงนี้นะด้านขวาก็จะเป็นทางลอดใต้สะพานนะและเป็นถนนบายพาสชร1421นะซ้ายมือก็จะไปศรีเวียงไปตลาดสดศรีเวียงนะครับลูกค้านะไม่ไกล650เมตรเท่านั้นนะ นี่ครับคือภาพมุมสูงนะฮะที่ดินของเราอยู่ตรงที่เราเครื่องหมายมาร์กตรงนี้ไว้นะฮะจะเห็นว่ามีถนนสองด้านเลยนะครับด้านหน้าก็ติดถนนใหญ่เลยทีเดียวนะด้าน หลังที่เป็นตัวบ้านนะฮะ74ตารางวานะก็ติดถนนคอนกรีตในหมู่บ้านนะเดินตรงไปเรื่อยๆก็จะโผล่ถนนชร1152ฮะ ศรีเวียงไม่เรียบนะครับ ก็ประมาณ 650 เมตรเท่านั้นฮะนี่คือภาพมุมสูงที่เห็นบรรยากาศได้ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นจุดพิกัดสำคัญนะฮะทำธุรกิจได้เลยนะครับที่ดินแปลงนี้ ก็ย้ำนิดนึงฮะที่ดินแปลงนี้มี2โฉนดครับ 74 ตารางวาที่เป็นตัวบ้านนะฮะบ้าน 1 ห้องนอน 2 ห้องน้ำและ 1 ห้องโถงนะฮะตัวนี้ขาย 1,200,000 บาท ส่วนด้านหลังนะเป็นที่ว่างเปล่านะถมแล้วนะ143 ตารางวาติดถนนเส้นนี้เลยฮะ1421 ไทยจีนลาวหรือบายพาส R3A นะครับ ก็ขายอยู่ที่ 1,500,000 บาทนะฮะ ทั้ง2แปลงนี้สามารถแยกขายตามโฉนดได้นะหรือว่าซื้อรวมกันได้นะฮะถ้าซื้อรวมกันนี่เราจะมีส่วนลดให้เลยนะครับ ก็ลูกค้าลองพิจารณาดูนะสำหรับท่านที่มองหาธุรกิจ นะฮะการค้าขายไม่ไกลจากตัวเมืองฮะกม.ที่ 3 เท่านั้น 1-3 เท่านั้นสำหรับดินแปลงนี้นะครับ อยู่ในย่านชุมชนนะใกล้ตลาดสดใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะแล้วก็ใกล้โรงเรียนนะครับผมแล้วก็ไม่ไกลจากถนนทร1020เชียงรายเทิงนะ ประมาณ 5 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะ FC ทุกท่านนะฮะกับฝากที่ดิน2แปลงนี้ด้วยนะครับจะซื้อแยกหรือซื้อรวมก็ได้นะครับ สรุปเลยนะครับ74 ตารางวาบ้านพร้อมที่ดินนะฮะอยู่ด้าน หลังของแปลงใหญ่นะครับ ติดถนนคอนกรีตนะฮะ74 ตารางวา 1,200,000 บาทนะส่วนด้านหลังเป็นที่สวนผมแล้วที่ว่างเปล่านะ143 ตารางวาขายที่ 1,500,000 บาทนะสนใจแปลงใดทักใดก็ทักมาด้วยนะฮะ ที่เบอร์โทร 0873438755 0882590477 กับเชียงรายขายที่ดินนะฮะขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมและติดตามนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ